สวัสดีค่ะ ใครกำลังมองหารถกระบะแคปเครื่องยนต์เบนซินเกียร์ธรรมดาต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ ฟรีดาวน์ส่งเดือนละแค่ สี่พัน บาทเองค่ะ Mitsubishi Triton Mega Cab เครื่องยนต์ สองจุดสี่ จี แอล เอ็กซ์ เกียร์ธรรมดา ติดแก๊ส แอล พี จี ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ประวัติดีจะได้เต็มนะคะ ส่งเดือนละแค่ สี่พัน บาทเองค่ะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้และก็เป็นรถที่ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ เป็นรถกระบะที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ แม็กลายสวยเลยค่ะ Mitsubishi Triton Mega Cab นะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ เบนซิน จี แอล เอ็กซ์ เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ส่งเดือนละ สี่พัน บาทนะคะ ภายในค่ะ ก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ ลายสวยเลยนะคะ สีดำผสมกับสีเทาค่ะ ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัย power ค่ะ เกียร์ธรรมดา เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี นะคะ ติดแก๊ส แอล พี จี เรียบร้อยคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ประหยัดมากๆเลยค่ะ สภาพดีค่ะ แม็กก็ลายสวยนะคะ ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ คุ้มค่าน่าใช้ค่ะ ติดแก๊สด้านล่างนะคะ นี่ค่ะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ ผ่อนสบายๆแค่เดือนละ สี่พัน บาทค่ะ ได้รถกระบะไปใช้งานนะคะ เอาไว้ขนของคุ้มมากๆเลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ก็ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ แค่มีสำเนาบัตรประชาชนค่ะ สำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง หก เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนก็ออกรถได้แล้วค่ะ สภาพดีค่ะ นี่ค่ะ หน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ เบนซินค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี นะคะ พิมพ์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากค่ะ ใครมองหารถกระบะเอาไว้ขนของเอาไว้ใช้งานผ่อนสบายๆแค่เดือนละ สี่พัน บาทนะคะ ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ คุ้มค่าน่าใช้มากๆเลยค่ะ สภาพดีค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษายินดีให้ข้อมูลค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ